มันบอกไม่ถูกยิ่งใหญ่แบบมันไม่มีเงื่อนไขใดๆเลยค่ะ มัน มันมากมากมากกว่าคำว่า มากกว่าคำว่ารักมันมัน มันหมื่นคำหมื่นพันล้านคำอะค่ะ ก็คือให้ให้น้ำตาเป็นคำตอบอะค่ะ กับรอยยิ้มในวันนั้นนะคะ
โอ้เธอ ทำให้ฉันรู้จัก
ไม่ต้องร้องร้องทำไม
ความรัก ที่ไม่มีเงื่อนไขใด ได้มา มีเธอนั้นเป็นคนให้ หัวใจ อยากให้เธอรู้ แต่ไม่รู้จะขอบคุณ ไม่รู้ทำอย่างไร
เขาคงจะดีใจกับหนูที่แบบว่า อ่าวันนึงไม่คิดว่าหนูจะใส่ชุดนี้ได้เพราะว่าหนูก็ ก็แบบเกเรพอสมควรแบบไม่ไม่ค่อยเชื่อฟังแม่อะไรเงี้ยค่ะถามว่าเรียนกว่าจะจบนี่ก็คือก็ว่ายากแล้วก็คือแบบแล้วคนที่ส่งเรียนนี่ก็คือยากกว่าเพราะว่าแบบที่บ้านทำอาชีพทำอ่าพวกเกษตรกรอะไรเงี้ยค่ะเพื่อเพื่อส่ง หนูเรียนแล้วก็มีลูกแบบสามคนนะคะพี่พี่คนโตก็ส่งจบที่เดียวกัน แล้วหนูก็เรียนที่เดียวกันก็จบ อีกสองสองคนโดยที่แบบไม่ได้กู้กยศอะไรเลยเงี้ยค่ะ ก็เลยคิดว่าแบบ โอ้แค่เราเรียนยังรู้สึกว่าแบบกว่าจะ ถึงขั้นใส่ชุดนะก็ยากแล้วแล้วคนส่งอ่ะกว่าจะหาส่งได้แต่ละคนก็คือแบบเก่งกว่าอะไรเงี้ยค่ะไม่รู้ว่าในวันข้างหน้าหนูเติบโตไปหนูจะเก่งได้เท่ากับเขาหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ มันมันพูดไม่ออกแม่จะสอนให้แบบ อ่าทำอะไรด้วยตัวเองให้เป็นตลอดก็คือทำให้เป็นแค่เป็นเกษตรกรลูกชาวนาก็คือต้อง อ่าถ้าสมัยเด็กก็ประถมมัธยมเนี่ยค่ะมีรับจ้างอะไรตอนเด็กแล้วก็ต้องแบบ อ่ะ ถ้าไป มีคนมาจ้างก็คือไปอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ ก็เก็บเล็กเก็บน้อยตั้งแต่เด็กเนี้ยค่ะเพราะว่าอยากได้อะไรก็ต้องซื้อเอง มันจะได้แบบดูภูมิใจค่ะ มันบอกไม่ถูกยิ่งใหญ่แบบมันไม่มีเงื่อนไขใดๆเลยค่ะ มัน มันมากมากมากกว่าคำว่า มากกว่าคำว่ารักมันมัน มันหมื่นคำหมื่นพันล้านคำอะค่ะ ก็คือให้ให้น้ำตาเป็นคำตอบอะค่ะ กับรอยยิ้มในวันนั้นนะคะ